Revo แคปยกสูงเกียร์ออโต้สีดำปี 2020 โฉมหน้าหมูป่านะคะ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงเลยเลขไมล์แท้ประวัติศูนย์กับ Toyota Hilux Revo 2.4 ตัว Entry Prerunner Smart Cab เกียร์ออโต้ปี 2020 สีดำคันนี้เลยนะคะ นุ่นการันตีรถสวยโครงสร้างเดิม บอดี้เดิม แถมราคาดีๆ ออกรถฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ 8,000 ปลายเท่านั้นเองนะคะ มีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศเลย ก่อนที่เรานะคะจะไปรับชมรายละเอียดคลิปเต็มกันก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป สำหรับตัวรถนะคะที่จอดอยู่ด้านหน้าของนุ่นตอนนี้เลย ก็เป็น Toyota Hilux Revo 2.4 ตัว Entry Prerunner Smart Cab ปี 2020 เกียร์ออโต้กับราคา 499,000 บาท เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 140,000 โลนะคะ ซึ่งเป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริง เรามาดูรายละเอียดกันตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะคะ สำหรับรีโวคันนี้นะคะ มาในโฉมปี 2020 นะคะ ซึ่งเป็นตัวโฉมหน้าหมูป่า จะมีในส่วนของโลโก้ Toyota อยู่ตรงกลาง มาพร้อมกับหมายเลขทะเบียน 4 ทอผู้เท่าชอเชอ 2556 จังหวัดกรุงเทพนะคะก็ได้ป้ายทะเบียนนี้ไปเลย ไฟหน้านะคะ multi reflector ไฟหรี่ไฟเลี้ยวมีมาให้ในตัวนะคะ ชุดโคมไฟใสๆแบบนี้เลย แล้วก็มีไฟตัดหมอกคู่หน้าอันนี้ก็ติดตั้งจากโรงงานมาให้ด้วย มาดูกันต่อในส่วนของตัวล้อนะคะ ก็จะได้เป็นล้อแม็กนะคะ สีดำอันนี้ก็ standard เดิมจากโรงงานเลยนะคะ ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่าของเดิมของแท้จากโรงงานเนี่ยแข็งแรงทนทานนะคะ รองรับกับน้ำหนักของตัวรถได้เป็นอย่างดีเลย รายละเอียดตัวซุ้มล้อก็โค้งๆเดิมๆแบบนี้นะคะน็อตกิ๊บทุกตัวก็ยังอยู่ครบนะคะ ไม่มีสนิมไม่มีลุยน้ำหรือว่าจมน้ำท่วมมาก่อนอย่างแน่นอน มีในส่วนของคิ้วซุ้มล้อนะคะ อันนี้ก็ติดตั้งจากโรงงานมาให้ด้วยสำหรับบันไดด้านข้างนะคะ ก็เดิมๆตรงๆไม่บุบไม่เบี้ยวแบบนี้เลย ตกแต่งตัวอักษรโครเมียมนะคะ ที่ประตูด้านข้างนะคะ นี่ก็จะเป็นรุ่นของเขาเลย กระจกบานด้านหน้าก็ยังเป็นของเดิมของแท้จากโรงงานนะคะ แปลว่าตัวกระจกเนี่ยไม่เคยแตกไม่เคยเปลี่ยนมาก่อน ติดตั้งฟิล์มกรองแสงให้แล้วนะคะ เรียบร้อยรอบคันพร้อมใช้งานเลย ขนาดความหนาของฟิล์มกำลังดีนะคะ ไม่หนาแล้วก็ไม่บางจนเกินไป ส่วนตัวกระจกมองข้างนะคะ ทางพับและปรับก็ควบคุมด้วยระบบไฟฟ้า ฝาครอบโครเมียมนะคะ มีไฟเลี้ยวติดมาด้วยนะคะ ที่หูของกระจกมองข้างค่ะ ตัวกระจกด้านข้างทุกบานมีสัญลักษณ์ Toyota ชัดเจนแปลว่ากระจกเดิมโรงงานไม่เคยแตกไม่เคยเปลี่ยนมาก่อนมือเปิดด้านนอกนะคะทำมาจากวัสดุโครเมียม ภายนอกสีดำนะคะ ภายในสีดำแผงประตูด้านในเห็นไหมคะ ไม่มีรอยขูดรอยขีดแม้แต่นิดเดียวเลยนะคะ เจ้าของเก่าดูแลรักษาตัวรถได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ในส่วนของน็อตแก้มนะคะน็อตประตูนี่เลยให้ดูใกล้ๆนะคะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับประตูไม่เคยแกะมาก่อนอย่างแน่นอนนะคะ และด้วยกับตัวนี้เนี่ยเป็นตัว Smart Cab นะคะ เป็นแบบ Cab Open นะคะ ก็เปิดได้เลย จะทำให้การขึ้นลงเนี่ยได้ค่อนข้างสะดวก เห็นไหมคะ ภายในนี่เลยค่อนข้างสภาพดีมากๆนะคะ ไม่มีรอยขูดรอยขีดเลย ตัว cab นะคะนี่โหย สวยกริบนะคะน็อตไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับเลยนะคะ ประตูเดิมๆแบบนี้เลยนะคะนี่ค่ะตัวแคปอันนี้ก็เป็นเบาะหนังนะแผ่นยางรองเท้ามีมาให้ครบๆเลย ภายในก็ค่อนข้างกว้างนะคะ นั่งได้แบบสบายๆเลยนะคะ และด้วยกับสีของตัวรถเป็นสีดำอันนี้นุ่นรับประกันเลยว่าสีเดิมโรงงานนะไม่มีการเปลี่ยนสีกับสีแต่อย่างใด ตัวเชื้อเพลิงที่ใช้นะคะ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนั่นเองค่ะนะก็ขับมันๆกันไปเลยนะคะ เครื่องยนต์ 2.4 ลิตรดีเซลนั่นเองเนี่ยค่ะคิ้วซุ้มล้อฝั่งนี้ก็สภาพดีเห็นไหมคะ ตัวคัสซีนะคะโครงสร้างด้านในเนี่ยก็ไม่มีสนิมเลยนะคะพ่นกันสนิมมาให้เป็นที่เรียบร้อยเลยนะหน้ายางยังเต็มดอกยางยังลึกอยู่นะคะ สภาพดีเยี่ยมเลย ติดตัวสติกเกอร์ไว้ที่กระบะด้านท้ายนะคะ เป็น Prerunner ช่วงล่าง Super Flex Suspension นะคะ ก็เป็นช่วงล่างของตัวรถคันนี้นั่นเอง มาดูกันต่อในส่วนของชุดโคมไฟด้านท้ายนะคะ จะเป็นแบบ LED เนาะไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยนะคะ ก็อยู่ในชุดโคมไฟเดียวกัน ตัวอักษรโครเมียมที่ด้านท้ายก็จะเป็น Toyota นะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 มือเปิดด้านหลังอันนี้ก็โครเมียมนะคะ ตัว Hilux Revo มีมาให้ครบๆเลยนะ ตัวกันชนด้านท้ายนะคะ จะเป็นสแตนเลสอลูมิเนียมนะคะ ก็ไม่บุบไม่เบี้ยวก็เดิมๆแบบนี้เลยนะคะอ่ะเปิดให้ดูในส่วนของตัวแม็กไลเนอร์กันนะคะ นี่เป็นไงล่ะ สภาพแม็กไลเนอร์สภาพดีเยี่ยมเลย แทบจะไม่ได้ผ่านการใช้งานมาก่อนเลยนะคะ ส่วนตัวโครงสร้างด้านท้ายเห็นไหมคะ โอ้โห เม็ดอาร์คนะคะ detail รายละเอียดต่างๆ จากโรงงานนะคะ อยู่ครบเลยนะคะ สามารถใช้เล็บจิกซีลยางลงนะคะซีลยางก็ยังนิ่มยังดีอยู่ตะเข็บสีนะคะ ค่อนข้างครบถ้วนสมบูรณ์ เห็นไหมคะ ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกัน เห็นไหมคะสะโพกนี่เลยเม็ดอาร์คค่อนข้างครบถ้วนอยู่ครบสมบูรณ์เลยนะคะอ่ะให้ดูกันในส่วนของตัวช่วงล่างสักนิดหนึ่ง เห็นไหมคะ มียางอะไหล่สำรองนะคะ ช่วงล่างพ่นกันสนิมแล้วนะคะ ก็สภาพพร้อมใช้งานเลย เครื่องยนต์ เกียร์ ระบบเบรกนะคะ ระบบการทรงตัว อันนี้ก็อยู่ครบถ้วนสมบูรณ์ใช้งานได้เป็นปกติทุกอย่างเลยนะคะ มาดูกันต่อในส่วนของตัวซุ้มล้อฝั่งนี้นะคะ นี่ โครงสร้างเดิมๆ body เดิมนะคะ เลขคัสซีเห็นชัดเจนนะคะ เลขตัวถังครบถ้วนสมบูรณ์นะคะ ไม่มีตัดต่อมาก่อนหรือว่าต่อใหม่แน่นอนนะคะอ่ะสำหรับใครที่ดูรถไม่เป็นนะคะ ก็ไม่เป็นไรเลยนะคะ เรามีเอกสารตัวรถนะ มากกว่า 174 จุดนะคะ เป็นเอกสารนะคะที่ผ่านการยอมรับจากธนาคารหรือว่าทุกๆไฟแนนซ์เลยนะคะ แผงประตูฝั่งนี้ก็สภาพดีสมบูรณ์ไม่มีรอยขูดรอยขีดเลยนะคะเมื่อเปิดด้านในโครเมียมนะคะ กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้า ตัวล็อกกระจก central lock และกระจกปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นออโต้สำหรับคนขับ นี่น็อตประตูสีดำสีเดิมนะคะ ไม่มีรอยถลอกแล้วก็ไม่มีรอยขยับเลยนะคะ สภาพดีเนาะ อ่ะขออนุญาตเข้ามาดูภายในกันนะคะดูหน้าตากุญแจเขาก่อนนี่ค่ะ จะเป็นกุญแจแบบไขนะคะ แล้วก็จะมี central lock นะคะ ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะคะ ก็จะได้เป็นแบบ multifunction นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงรับสายวางสายมีมาให้ครบเลย และคันนี้นะคะ รถปี 2020 เลขไมล์อยู่ที่ 140,000 โลนะคะ 140,000 กับอีก 44 โลนะคะ ซึ่งเป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริง รับประกันนะคะ ไม่เขี่ยไม่กอไมล์แต่อย่างใดเลย ส่วนตัวเครื่องเสียงนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะได้เป็นหน้าจอสัมผัสทัชสกรีน สามารถเชื่อมต่อบลูทูธกับโทรศัพท์ได้ ฟังวิทยุ FM AM ก็ได้ แล้วก็รองรับ Apple CarPlay Android Auto ด้วยนะคะแอร์อนาล็อกนะคะ ปรับความแรงความเย็นตามใจชอบเลย แล้วก็ตัวเกียร์นะคะ จะได้เป็นเกียร์ออโต้ 6 สปีดนะคะ มี Eco Mode Power Mode นะคะ ก็มาให้พร้อมใช้งานเช่นเดียวกันนะ ส่วนตัวเบาะนะคะก็จะเป็นเบาะผ้าสีดำ standard เดิมโรงงานเลยนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีนะคะ สติกเกอร์อันนี้ก็ที่มาจากโรงงานก็อยู่ครบเลยนะคะ cab open เปิดปิดได้นะคะ ขึ้นลงได้ง่ายเลย เห็นไหมคะ ตัวน็อตประตูนะคะ ก็ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับเลยนะ แล้วก็ตัว cab เนี่ยก็จะมีเบาะหนังนะคะ ให้นั่งได้ด้วยสภาพดีมากนะคะ นุ่นว่าคันนี้ใครได้ไปนะคะ ค่อนข้างคุ้มค่าแล้วก็คุ้มราคามากๆเลย เพราะว่าเจ้าของเก่าเนี่ยดูแลรักษาตัวรถได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ และสุดท้ายค่ะสำหรับการเลือกซื้อรถยนต์มือสองนะคะ เราก็พลาดไม่ได้เลยนะคะ ที่จะต้องดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์แล้วก็โครงสร้างด้านหน้าของตัวรถคันนี้กันนะคะสำหรับเครื่องยนต์และโครงสร้างด้านหน้าของตัวรถคันนี้นะคะคันนี้เนี่ยจะได้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.4 ลิตรนะคะ ให้กำลังอยู่ที่ 150 แรงม้านะคะ ก็ขับได้ค่อนข้างสนุกแล้วก็ช่วงล่างนิ่มการทรงตัวค่อนข้างดีเลยหัวน็อตฝากระโปรงเป็นสีดำสีเดิมนะคะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับเลย สติกเกอร์มอกแผ่นเพจสภาพดีสมบูรณ์นะคะ เลขเครื่องยนต์ตัวถังนะคะชัดเจนแผ่นเดิมๆตรงๆแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของตัวคานนะคะโอ้โหสภาพดีสมบูรณ์น็อตเชื่อมต่อคานก็สีเดิมนะคะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับคานด้านหน้าเดิมๆตรงๆน็อตเชื่อมต่อคานก็เป็นสีเดิม ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับเลยนะคะ เห็นไหม ตัวคานฝั่งด้านขวาก็เช่นเดียวกันนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับเลยนะคะ นี่ฝากระโปรงเดิมโรงงานมีตาปั๊ม Toyota ชัดเจนแม้กระทั่งแผ่นกันความร้อนเองนะคะน็อตกิ๊บทุกตัวก็ยังอยู่ครบสภาพดีสมบูรณ์ และนี่ค่ะสติกเกอร์ต่างๆ จากโรงงานสติกเกอร์สีก็ครบถ้วนเลยสำหรับตัวรถนะคะ รับประกันโครงสร้างเลยค่ะว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมา เล่มทะเบียนไม่มีชำรุดหรือว่าสูญหายนะคะ ตรวจสอบแหล่งที่มาที่ไปของตัวรถได้ทุกคันเลยค่ะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตัวรถที่นุ่นแนะนำให้ชมกันในคลิปนี้กับ Toyota Hilux Revo 2.4 ตัว Entry Prerunner Smart Cab ปี 2020 เกียร์ออโต้มาพร้อมกับราคาค่าตัว 499,000 บาท เลขไมล์ 140,000 โล ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจติดต่อนุ่นเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 084 004 2099 นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสเลย ดูจบแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้นุ่นต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ